มาครับวันนี้ทาง Eilee Channel จะพาทุกท่านประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ จะเป็นการประกอบ เพื่อเอาไปใช้ใน รถยนต์ แทนแบตตะกั่วกรดแบบเดิมนะครับ <coughs> อุปกรณ์เบื้องต้นนะครับเราก็ต้องมีแบตใช่ไหมฮะตัวแบต ตัวรางประกอบแบต ตัว busbar หรือสะพานไฟนะครับผมจะใช้แบบที่เป็นทองแดงนะครับเพื่อให้มัน รองรับกระแสสูงๆนะครับหรือบางทีลดความต้านทานเพื่อให้ CCA มันสูงนะครับ อันนี้แบบ หนึ่ง พี ส่วนอันนี้คือแบบ สอง พี นะครับก็คือซื้อเป็นม้วนยาวๆมาแล้วก็มาตัดเอานะ ต่อมา ตัว Active Balance นะครับตัวนี้เป็นขนาด หก แอมป์ ซี เอส นะครับ ตัวนี้ก็เป็นน็อตขันขั้วแบตนะครับแถมมากับแบตเตอรี่ นะอันนี้ก็เครื่องมือเบื้องต้นนะครับ นะโอเคแบตตัวนี้ ก็คือ ลิเธียมฟอสเฟต นะก็เรียกแบตเขียวน่าจะรู้จักกันดีใครที่หาข้อมูลอยู่นะตัวนี้เป็นขนาด สามสองหนึ่งสี่ศูนย์นะครับสามสองหนึ่งสี่ศูนย์เนี่ย สามสองก็คือ ความโต diameter นะครับ หนึ่งสี่ศูนย์ก็คือความยาวความยาวตัวนี้นะครับ นะ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลนะหนึ่งสี่ศูนย์ อ่ะตัวนี้มีขนาดระบุมาที่ สิบห้า แอมป์อาวนะครับสี่สิบแปดวัตต์นะ แต่ผมก็ไม่ ไม่สามารถ test ได้นะว่ามันมีเท่าไหร่นะเขาระบุมาอย่างนี้ก็ในใน ก็ลองไปหาดูนะครับเผื่อมีคนทำ test ความจุที่แท้จริงนะ ตัวนี้ผม ประกอบขึ้นมาเนี่ย ห้า พี นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซี เอส นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ จะเป็นระบบ สิบสอง โวลต์ที่เอาไปแทนแบตตะกั่วกรดแบบเดิมนะ ห้า พี นะครับแต่ละก้อนเนี่ยก็คือห้าก้อนนั่นแหละอ่ะ แต่ละก้อนเนี่ยสิบห้า แอมป์อาวนะ ห้าก้อน ผมมีเจ็ดสิบห้า แอมป์อาว นะ ซึ่งแต่ละก้อนเนี่ยขนาดระบุ ไม่ได้ระบุที่ตัวนี้นะแต่ระบุ ที่ spec sheet ที่ตอนซื้อเนี่ยเขาบอกว่า จ่ายกระแส continue ที่ หนึ่ง ซี นะครับ และ peak ที่ ห้า ซี นะครับหมายความว่าหนึ่งก้อนเนี่ยผมจะจ่าย continue ได้ สิบห้า แอมป์นะ ถ้าจ่ายแบบ peak หรือว่าจ่ายชั่วขณะ นะ หนึ่งถึงห้า sec เนี่ย ผมได้ เจ็ดสิบห้า แอมป์นะครับ เพราะฉะนั้น ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบห้า แอมป์ผมสามารถจ่าย continue ได้ อันนี้ว่ากันตามสเปคก่อนนะครับ นะก็คือตามสเปคมันจะจ่ายได้ เจ็ดสิบห้า แอมป์นะครับ peak load นะครับ ก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า แอมป์นะครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า แอมป์เนี่ยมันก็จะอยู่ในในสเปคของตัวแบตเตอรี่ที่มันรับได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยกระแสจะวิ่งอยู่ อันนี้ผม target จะเอาไปใส่รถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี นะครับ กระแสสตาร์ทอาจจะวิ่งถึง สามร้อย แอมป์นะครับช่วงที่เริ่มหมุนนะครับ ผมจึง เผื่อไว้สักหน่อยก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า แอมป์อย่างน้อยเวลาที่เราสตาร์ทเนี่ยกระแสมันจะไม่ถูกดึงเกินพิกัดของแบตเตอรี่ โวลต์ก็จะไม่ไม่ drop ลงมาก แล้วก็ อายุการใช้งานแบตก็จะ ได้ได้ยาวนานขึ้น สำหรับ factor การจ่ายกระแสนะครับ ส่วนเรื่องอุณหภูมิเราก็ค่อยมาว่ากันว่าเราต้องหาวิธี ไม่ให้มันเกินสเปค นะครับ นะนี่คือทำไมผมถึงใช้ เจ็ดสิบห้า แอมป์ฟังดูมันใหญ่นะ แต่มันจ่ายได้แค่ สามร้อย เจ็ดสิบห้า แอมป์ peak load นะทีนี้เพื่อนๆคนไหนที่จะไปซื้อมาทำสำหรับรถยนต์นะครับ ให้ดูสเปคมันนิดหนึ่งว่า peak มันได้กี่ C นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น สาม C นะครับ นะต้องดูให้ดีนะครับว่าถ้า สาม C เครื่องยนต์เราสตาร์ทดึงสมมติ ลองไปคีบแอมป์ดูนะครับ มันอาจจะเจอ สองร้อย แอมป์หรือมากกว่า แต่บางทีในช่วงที่มัน inrush ขึ้นมาจริงๆ หรือที่มันแบบ เสี้ยววินาทีนะ มันอาจจะทะลุถึง ห้าร้อย แอมป์ซึ่ง เครื่องวัดเราอาจอาจจะอ่านค่านั้นไม่ทันนะ แต่ค่าที่เราอ่านทันแน่ๆอยู่ประมาณถ้ารถ สองพัน ซีซี ถ้าเราเจอ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบ แอมป์นะ ฉะนั้น แบตที่บอก สาม ซี ก็คือ สาม เท่าเนี่ยมองสมมติว่าท่านใช้ สี่สิบ แอมป์นะสามเท่า สี่ สามสิบสอง ก็ได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ เวลาสตาร์ท มันก็จะดึงกระแสเกินพิกัดนะครับ นะ ซี ซี อี CCA อาจจะเยอะแต่ว่าจ่ายกระแส ไม่ไม่เพียงพอนะครับปัญหาตามมาก็คือ แรงสตาร์ทอาจจะไม่ดีเท่าที่ที่หวังนะ แล้วก็อายุการใช้งาน ก็จะไม่ได้เท่าที่คาดหวัง เพราะว่ามันจ่ายกระแสเกินอัตรานั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้ไอตัว busbar เนี่ยผมคำนวณว่าผมจะใช้ซ้อนกันสองแผ่นสำหรับตรงหนึ่ง pole นะครับ เพราะว่าผมจะใช้สายเนี่ย ต่อทุกขั้วออกไปมารวมกันนะครับ ก็เลยใช้แค่สองแผ่นพอ ส่วนตรงที่เป็น สอง พี นะฮะผมก็จะใช้สามแผ่นซ้อนกันนะครับ ตัวนี้ผมไปได้ข้อมูลมาว่ามันจ่ายกระแสได้ สามสิบ แอมป์ continue เนาะ อันผมมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า คูณ สามสิบ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ สาม เนี่ย นะครับ ผมก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ แอมป์ ตัวนี้จะรับได้ เพราะฉะนั้นกระแสที่ช่วงสตาร์ทเนี่ยก็จะไม่ไม่ไม่มีปัญหาสำหรับตัวนี้นะ โอเค ก็การประกอบผมก็จะใช้เนี่ยใส่ไปอย่างนี้ แล้วก็เอาน็อตเนี่ย ขันเข้าไปนะครับ หลังจากประกอบเสร็จ ก็จะมาใส่เจ้า Active Balance นะ ประกอบไปลุ้นไปครับ กลัวว่าไอ้ขั้วที่เขาเชื่อมมาจากผู้ผลิตกลัวมันขาด นะครับ เพราะว่าถ้าเราขันไม่แน่นแผ่นเนื่องจากซ้อนสามแผ่นเนี่ย ก็เอาเรื่องอยู่ครับ กลัวว่ามันจะไฟเดินไม่สะดวก อัดแน่นเราก็กลัวน็อตขาด นะครับ อืม ครับ ก็ได้มาแบบนี้นะครับนะฝั่งนี้ อืม ฝั่งนี้ก็ได้มาแบบนี้ นะ แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือ เรากลัวว่าน็อตพวกนี้ มันจะขาดตอนขันนะครับ ก็ทำไปลุ้นไป นะอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าหน้าสัมผัสเนี่ย มันก็จะได้ ได้จากเกลียวแล้วก็แป้นนัดนะครับเป็นตัวส่งกระแส นะ ก็เดี๋ยวลองลองดูว่ามันจะ ร้อนไหมนะครับ แต่ไอตัวทองแดงเนี่ยมันรับได้แต่ว่าไอจุดที่เราขันน็อตเนี่ยปัญหาคือจุดนี้นะครับว่า มันจะดีพอหรือเปล่ามันจะเกิดการ spark ในแต่ละก้อนไหมอะไรเงี้ยครับ นะ อันนี้ก็คือปัญหาที่ยังมองไม่เห็นนะครับ นะ เวลาประกอบแบตนะจุดนี้ก็คือจุดที่ ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ นะไฟก็คือ อันนี้ก็จะเป็นขั้วลบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขั้วบวก ครับ ตอนนี้ก็ไฟจะครบลูปแล้วนะครับก็ต้องระวังเพราะว่า มันช็อตได้แล้วนะ ขั้วบวกขั้วลบแตะกันนี้ก็มีช็อตละ นะ นะครับก็ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็ ไปเดี๋ยวผมก็จะมาทำสาย เพื่อจะเข้าเข้ากล่องนะครับอันนี้ผมมีกล่อง นะครับ นะ ตัวนี้ผมกะจะเอาหางปลาของสายแต่ละอันมาใส่ ตามอันนี้ด้วยนะครับ รู้สึกว่าถ้าซ้อนสองมันจะดีกว่านะครับ เราขันน็อตแล้วมันจะกดแผ่นทองแดงลงได้ดีกว่า นะครับ แต่ก็นั่นแหละซ้อนสอง อาจจะไม่พอสำหรับกระแส ช่วงสตาร์ทนะครับ ก็ เดี๋ยวต้อง ดูกันก่อนนะครับ เพราะว่ากระแสช่วงสตาร์ทมันแค่ประมาณไม่เกินสามวิ นะครับ สามวินาที ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ผมอาจจะ ลองปรับอันนี้ให้เหลือ ที่สองแผ่นนะครับ เพราะตอนนี้รู้สึกว่ามันมันมันตึง โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คโวลต์ดูว่าเราได้กี่โวลต์นะครับ ได้อยู่ที่ สิบสามจุดสองสี่ นะครับ สิบสามจุดสองสี่ โวลต์ นะ ก็เดี๋ยวผมจะลอง test CCA ดูว่ามันจะพอคีบได้ไหมนะครับ คร่าวๆนะครับ บางตัวยังรวมอยู่ เดี๋ยวผมใช้ เจ้านี่เป็นตัว test นะ ไม่รู้จะพอคีบได้ไหมยังไม่ได้ต่อสาย อ่ะเหมือนว่าจะได้อยู่นะครับ อืมโอเคนะครับ โอเค ตอนนี้ได้ สิบสามจุดสองห้า โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราจะ test CCA ดู โอ้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ CCA เห็นไหมครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ CCA สุดยอด CCA นี่สตาร์ทรถสิบล้อได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราทำใส่ อ่ะ step ต่อไปก็คือ ก็เดี๋ยวใส่ Active Balance นะครับ แล้วก็ทำขั้วประกอบลงกล่องนะครับนะก็ประกอบลงกล่อง เราก็จะไป test กับรถยนต์นะครับ CCA หนึ่งพันเจ็ดร้อย